เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยมาอยู่กันในเกม RoV เช่นเคยนะฮะกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Kriknak นะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมจะมารีวิว skin เอ่อระดับ Legend นะครับผมเป็น skin AIC นะก็ผมเนี่ยได้ฟรีมาจากเพื่อนเออเพื่อนผมส่งมาให้ก็เดี๋ยวผมจะ อ่าขึ้นเอ้ยเดี๋ยวโอ้โฮได้ First Blood อย่างไวอะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะว่าเพื่อนผมเนี่ยเขาส่งมายังไงนะปึ๊บ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอาเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนเราได้เก็บ First Blood ไปแบบสวยงามแล้วนะครับผม อ้าวแล้วเพื่อนเราก็ตายว่ะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวๆๆใจเย็นใจเย็น โอเคครับตอนนี้เนี่ยผมหยิบมาฟาร์มด้วยนะครับผม เออ ก็จริงๆในคลิปนี้เนี่ยคือผมเนี่ยอัดไว้ก่อนนะแล้วก็มาพากย์ทีหลังนะครับผมที่ที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงอยู่นี่ก็คือผมเนี่ยมาพากย์คลิปทีหลังนะครับผมเออก็คือคือผมอาจจะไม่ไม่ค่อยรู้มากนะว่าเฮ้ยสวยครับผมผมฆ่าได้หนึ่งคิวครับ ผมก็จะไม่ค่อยรู้นะว่าผมเนี่ยจะ อ่าอะไรยังไงนะครับผมคือคือจริงๆคือผมก็รู้แหละเพราะผมอัดไว้แล้วไงแต่ว่าคือแบบคือมันอาจจะไม่เป๊ะอะไรอย่างงี้ไงเออ ก็คือผมก็ต้องรอดูไปพร้อมกับคุณผู้ชมนั่นแหละครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมฟาร์มไปก่อนนะคือหลักๆเนี่ย skill เนี่ยเวลาเรา skill สองเนี่ยมันจะมีคำว่า AIC นะครับผมเออ มันน่าจะใช่คำว่า AIC นะเวลาเราพุ่งไปข้างหน้าไงแล้วก็ตอนโดดออกมาเนี่ยมันจะมีเป็นสี่เหลี่ยมครับผมเออเอ๊ยสี่เหลี่ยมอะไรล่ะเป็นสามเหลี่ยมครับผมแล้วก็ตรงกลางเขียนว่า AIC ครับผมเออ ซึ่งแบบว่าแบบผมบอกเลยนะว่า skin นี้คือค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยนะครับผมเป็น skin ที่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะภูมิใจนำเสนอให้ซื้อมากเลยนะ skin นี้เป็น skin ที่สวยมากครับผมแต่ว่าคือผมเนี่ยได้ฟรีมาจากเพื่อนเว้ยคือผมต้องขอกราบขอบพระคุณเพื่อนมากๆเลยครับคือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เติมอยู่แล้วนะครับผมผมก็เลยแบบว่าแบบอ่าอุ๊ยโอ้โฮ อะไรครับเนี่ยผมก็เลยค่อนข้างที่จะดีใจเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับผมเออ ก็โอเคครับ เหมือนเราจะตายแล้วครับผมคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะอัดไม่เยอะนะครับผมเอ๊ยไม่ใช่อัดผมอาจจะตัดไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าอ่าผมเนี่ยจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูแบบยาวๆเลยนะครับผมเออผมก็เลยกะว่าจะไม่ตัดนะถ้าเกิดตายผมก็จะไม่ตัดออกอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค ฝั่งนู้นมีซินิก้าเออใช่ผมลืมอธิบายไปว่าฝั่งนู้นมีตัวอะไรบ้างนะเหมือนตอนนี้ผมจะสู้กันแล้วผมจะชนะไหมฟึบปั้งเฮ้ยได้หนึ่งคิวว่ะแล้วก็โดนแทงเปล่าเอือไม่ใช่โดนแทงว่ะโดน execute ตายครับผมโอ้โฮเพิ่งเกิดมาเมื่อกี้แล้วก็ตายเมื่อกี้เลยครับผม โอเค ผมตายนะรอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนนะครับผม โอเคเหมือนเรียวมะเลือดจะเกินครึ่งนะครับผมเอ๊ยเลือดจะลดน้อยกว่าครึ่งเออ เอาละครับจังหวะนี้ผมโดดไปใส่นะฟึบปั้งปึ้งตายโอ้โฮผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ย late game เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะกระโดดใส่ตัวเปราะๆเนี่ยได้อย่างสบายมากๆเลยแต่แบบสบายบือสะบือจะทุยสบายบือสะดือโบ๋มากเลยนะครับผมเออ ก็คือตัวนี้เนี่ย late game ค่อนข้างที่จะโหดนะครับผมอ้าวเพื่อนลัดมังกรว่ะ late game นี้ค่อนข้างอุ๊ยเกือบตายเกือบตายอืม
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เฮ้ยเกือบโดนไปแล้ว โอเค เลือดเหลือเท่าขี้มดครับผมไม่ตายเฉยเลยครับ โอเคโอเคเดี๋ยวนะ ผมพิมพ์บอกว่ารีบจบเออรีบจบเลยตอนนี้ผมจำได้อยู่ครับว่าผมพิมพ์ว่ารีบจบนะเออ โอเค โดดทุ่มใส่หนึ่งสองสามปังปึ๊บปึ๊บตายหนึ่งครับผมโอ้โหตายหนึ่งแล้วยังไงยังไงต่อผมวิ่งกลับไปแล้วก็เอื้อตายครับผมเออช็อตนี้เนี่ยเอาจริงๆคือถามว่าทำไมผมถึงวิ่งกลับไปใช่ไหมเพราะว่าคือในความคิดผมนะถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้ว่าเราจะตายเนี่ยเราอย่าหนีครับผมเพราะว่าอย่างน้อยเราก็วิ่งไปทำ damage ให้เพื่อนเผื่อเพื่อนจะแบบว่าแบบกลับมา kill ให้อะไรอย่างงี้เนาะเพราะฉะนั้นผมก็เลยหันหน้ากลับไปแล้วก็สู้เลยครับผมเออ ก็อันนี้คือเทคนิคของผมนะใครจะเอาไปทำตามก็ได้นะครับผม โอเคสวยครับผมเพื่อนเราได้ kill แล้วหนึ่ง kill ฮะ จังหวะนี้ยังไงปึ๊บ โอเคเนี่ยเห็นเปล่าเมื่อกี้ตรงตรงตรงตอนที่ผม skill สองเนี่ยมันจะมีคำว่า AIC ตามท้ายครับผมเออ skin นี้นี่ออกแนว skin ธีมหุ่นยนต์นะฟึบเดี๋ยวผมจะโดดใส่ฮะ เออปังปิ้วตายครับผมโอ้โฮสวยงามครับผม โอเคเฮ้ยๆๆเดี๋ยวๆๆๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมจะวิ่งไปเก็บเลือดเฉยเลยเมื่อกี้ปึ๊บ ปังตายโอ้โฮเป็นไงแล้วดูดูผมไว้ดูผมไว้ ดูผมไว้เป็นตัวอย่างครับผมปึ๊บเออๆโอ้โฮคีๆๆโอ้โฮคีเก้าร้อยกว่าปึ๊บปั้งปึ๊บปั้งตายเถอะเฮ้ยสวยครับผมโอ้โฮ เป็นไงแล้วโดนหุ่นยนต์ฆ่าไปสิครับผม Kriknak skin เออว่ะมันชื่อ skin อะไรวะ ผมจำชื่อ skin ไม่ได้นะแต่ว่าผมขอเรียกว่า skin AIC แล้วกันนะโอเค ปึ๊บปึ๊บอ่าตีมังกรไหมผมปึ๊บเฮ้ยเรือม้าผมมาจากไหนวะ อ้าวได้ได้ได้เดี๋ยวเจออือเป็นไงแล้วเดี๋ยวเจออ้าวไม่ได้ First Blood เอ๊ยไม่ใช่ First Blood เฉยเลยไม่ได้ Triple Kill ครับผมไม่เป็นไรครับ ได้ Bloodbath ไปนะครับผมเออ โอเคป้อมแตกครับผมสวยงามครับ เอลสุนี่เป็นตัวฮีโร่ที่ตีป้อมแรงมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากให้เอลสุเจบจทุยเราอยากให้เอลสุจบป้อมเนี่ยอะไรของผมวะเนี่ยวันนี้นี่รู้สึกว่าปากผมจะพันมากเลยครับผมถ้าเกิดเราอยากให้เอลสุจบป้อมเนี่ยเราก็เอื้อโอ้โฮตายเลยว่ะถ้าเกิดเราอยากให้เอลสุจบป้อมเนี่ยก็จบได้ง่ายนะครับผมเพราะว่า late game เนี่ยเอลสุเป็นฮีโร่ที่ไม่ต้องมี creep ก็จบป้อมได้แบบง่ายดายครับผมเพราะว่ามันยิงแบบว่าค่อนข้างจะแรงนะอ้าวแล้วทำไมแบบว่าฝั่งนู้นมันกดผมยับเลยวะเดี๋ยวนะผมซื้อของก่อนฟึบ โอเค เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเฮ้ย แพ้เฉยเลยว่ะ โอ้โฮ Very ตูด แพ้เฉยเลยครับผม เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆ ก็โอเคครับผมสำหรับสกอร์เกมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะสกอร์เกมนี้เนี่ยก็อยู่ที่ คิล สิบ ตาย สี่ แอสซิสต์ ศูนย์ เอ็ม วี พี ที่ แปดจุดเจ็ด นะครับผมก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญเวลาผมลงนะครับผมเอ้ยคลิปสำคัญเฉยเลยคลิปใหม่ๆนะครับผมเออก็ถ้าเกิดอ่าใครอยากเข้ากลุ่ม Discord เนี่ยผมมีลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็สามารถเข้ากันได้นะก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วบาย